สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมได้รับของนะครับจากสังกัดนะครับพี่แอร์สุดสวยนะครับเป็นคนส่งมานะครับว่ามันคืออะไรเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดให้ดูกันนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นของที่ผมได้มานะครับซึ่งผมก็ได้ทำการแบบฉีกซองแล้วก็แกะแล้วแหละอ่ะ ก็จะเป็นเจ้าตัวการ์ด capture นั่นเองนะครับผมเนี่ยที่สังกัด Edm ของเราส่งมานะครับก็จะห่อ packaging มาสวยๆเลยนะผมว่านะเปิดออกมาครับก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นไหมจะมีอันนี้นะครับน่าจะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับผมเอาไว้เชื่อมกับเอ่อคอมพิวเตอร์ชัวร์นะครับแบบว่าเอ้ยสายเราแบบมันอาจจะต่อไม่ถึงอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถต่อเชื่อมได้อ่าอันนี้ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับผมเพิ่มความยาวให้กับเจ้าตัวการ์ด capture ของเรานั่นเองนะครับ Cam Link นะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวเล็กเลยนะทุกคนนะนี่นะครับผมเห็นไหมการ์ด capture Cam Link โอเคนะครับผมว่าเป็นการ์ด capture ที่แบบว่าพกพาสบายแน่นอนนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมเบามากไม่หนักมีคู่มือหรือเปล่านะครับผมอ่ะด้านในก็จะมีคู่มือนะครับสอดมาตรงนี้ให้เราอ่านซึ่งเป็นภาษาอังกฤษครับไอ้อุ้มอ่านไม่ออกไอ้อุ้มอ่านไม่ออกนะครับภาษาอังกฤษครับเราไม่ต้องอ่านครับผมจะมีอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอ่านี่ก็จะเป็นโลโก้ครับผมสติกเกอร์ของ Elgato ครับผมที่แถมมาเขาน่าจะแบบว่าให้เราแบบติดใส่อะไรก็แล้วแต่เรานั่นแหละเออถ้าเราแบบว่าอยากได้ความสวยอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะสวยกว่ากันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ด capture ที่ใช้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้เปรียบเทียบภาพทั้งสองแบบเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยไปเสียบดูนะครับแล้วก็ต่อสายจากกล้องนะครับผมใช้เป็นกล้องของ Sony แซด อี สิบ นะครับผมในวันนี้นะครับก็คือสามารถปรับภาพได้สูงสุดถึง โฟร์ เค เลยแหละอ่าก็น่าจะเข้ากับเจ้าตัวนี้พอดีนะครับก็จะได้คุณภาพของภาพที่ชัดนะครับมาดูที่ว่าภาพของเราเนี่ยการ์ด capture ตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยกับ Cam Link อันไหนจะสวยกันนะครับผมอ่าอันไหนชัดกว่ากันนะครับอันนี้ก็จะเป็นของทางด้านของ Cam Link โฟร์ เค นะครับผมผมรู้สึกว่ามันจะคมขึ้นนะครับอืมรู้สึกว่าเห็น layer อะไรชัดขึ้นนะจริงๆห้องผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีแสงนะครับมันมีแสงแค่ตรงนั้นตรงเดียวนะซึ่งตรงนี้จะเป็นมุมมืดนะครับต้องเออต้องพึ่งแสงจากกล้องนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวผมต้องเอาหน้าใกล้ๆนะครับให้กล้องแบบโฟกัสสักหน่อย อืม เห็นอะไรชัดหรือเปล่า ยังเห็นสิว โอเคเห็นหนวดด้วยนะครับนิดนึงเท่าที่ผมลองดูการตั้งค่าเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ใช่หกสิบเฟรมนะครับผมเป็นสามสิบเฟรมอ่ะรู้สึกว่าจะเป็น โฟร์ เค นะครับผมสามสิบเฟรมนะครับรองรับการ์ดจอนะครับที่ขึ้นด้วย จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ ขึ้นไปนะครับผมส่วน ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็น เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ นะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคอมเครื่องต่างๆนะครับที่ใช้กับเจ้าตัวนี้ได้นะครับผมประมาณนั้นอ่าแต่ผมรู้สึกว่าข้อดีของเขาเลยก็คือเวลาเราเสียบการ์ด capture อ่ะคือคือมันมาเลยเว้ยทุกคนประมาณนั้นนะแต่รู้สึกว่าทาง Elgato เนี่ยเขาสามารถเพิ่มเอ่อ driver มาได้นะครับเป็นโปรแกรมที่ช่วยนั่นเองเดี๋ยวผมลองปรับภาพดูดีกว่าจะเป็นยังไงนะฮะนี่ก็จะเป็นภาพลูกเล่นสูงสุดหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเคนะครับผมก็เห็นรายละเอียดดีนะ ประมาณนี้นะครับ
Entertainment. Entertainment.
โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่แบบว่าเป็นสตรีมเมอร์หรือว่าอยากจะไลฟ์สด อยากจะได้การ์ด capture ราคาไม่แรงมากปานกลางอะไรแบบนี้นะครับ มาใส่กับกล้อง mirrorless ของท่านนะครับ ก็ผมว่าก็ดีนะสำหรับ Elgato Cam Link โฟร์ เค นะครับ ก็ถือว่าดีเลย นี่นะฮะ สามารถไปหาดูกันได้ครับผม ขนาดเล็กแบบ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ด้วย เสียบง่ายนิดเดียวเข้าชัวร์แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่แอร์นะครับผมแล้วก็ทางสังกัด Edm นะครับที่ส่งการ์ด capture มาให้นะครับในการพัฒนาช่องของอุ้มเมอร์นะครับต้องขอบคุณจริงๆนะคะแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอุ้มเมอร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย